สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับเจ้า Canon QL17 นะตัวนี้เป็นรหัส 363 นะ ตอนแรกที่มาเนี่ยก็คือชัตเตอร์ไม่ทำงาน เนื่องจากใบเบสมีคราบน้ำมันนะครับอันนี้ก็ถอดล้างให้ละ ใบเบสใสนะ ส่วนตัวหนังสือพวกนี้ตอนแรกที่มันมาเนี่ยตรงเนี้ยมันแต้มด้วยสีเมจิก ตอนนี้ทำสีใหม่ให้ละ ด้านบนก็เช่นกันนะครับ ทีนี้มา test การทำงานของตัวกล้องแล้วกัน ตัวกล้องโหมด auto ตอนนี้ทำงานแล้วนะ ตอนแรกมันไม่ทำงาน คือโหมด auto เนี่ยถ้าไม่ได้ใส่ถ่านเนี่ยมันจะถ่ายไม่ได้นะครับ ก็คือตัวกล้องจะไม่ให้กดชัตเตอร์เลย ทีนี้ผมจะ test การทำงานของมันให้ดูนะ จะเอามือปิดวัดแสง ถ้าแสงไม่พอเนี่ยมันจะกดชัตเตอร์ไม่ได้ เห็นไหม ถ้าเอามือออกแสงเพียงพอ เห็นไหมกดชัตเตอร์ได้ อีกทีนะ ปึ๊บ เห็นไหม กดไม่ได้นะ ก็คือโหมด auto ตอนนี้ทำงานละ ต่อไปผมจะ test ที่ ชัตเตอร์ B และ test เจ้าตัว f stop นะครับ หมุนไปที่ชัตเตอร์ B ชัตเตอร์ B เนี่ยบางทีมันติดนะ มันติดเนี่ยตั้งแต่ speed shutter 4เนี่ยไปถึง B ให้กดตัวนี้นะครับ ต้องกดนะครับ ถ้าไม่กดแล้วไปฝืนมันเนี่ย กลไกภายในหักนะ ชัตเตอร์ B ปุ๊บ นี่คือชัตเตอร์ B เปิดที่ f 1.7 ผมจะเลื่อนไป f 16 นะครับ ใบเบสจะเลื่อนตาม เห็นไหม แต่ถ้า f 16 เนี่ย เลื่อนไปที่ 1.7 เนี่ย มันจะไม่เลื่อนตามนะ ตัวนี้เป็นระบบของกล้องรุ่นนี้เลย เห็นไหม มันจะไม่เลื่อนตามละ ก็คือต้องขึ้นชัตเตอร์ใหม่อีกครั้งนะครับ เช่นขึ้นชัตเตอร์ใหม่ แล้วเราเลือกไปที่ f2 เนี่ย มันก็กลับมาที่ f2 ถ้าเลื่อนไป 1.7 ปุ๊บ เห็นไหม มันก็เปิดที่ 1.7 ตามปกตินะ อันนี้เป็นระบบของมัน ต่อมา Test Speed Shutter 1 Speed Shutter 1 ขึ้นชัตเตอร์ปุ๊บ ต่อไปเป็น 2 ต่อไปเป็น 4 8 30 60 125 250 speed shutter สูงๆ บางทีอาจจะมองในวิดีโอไม่ทันนะครับ เป็นปัญหา frame rate ของวิดีโอนะ อันนี้ 500 อีกที 500 อีกที ต่อไป ตัวนี้เป็นตัวปรับ ISO ต้องกดนะครับ กดแล้วเลื่อนนะ เห็นไหม กดแล้วเลื่อน อันนี้ตอนนี้อยู่ที่ 25 ต่ำสุด กดแล้วเลื่อนไป อันนี้อยู่ที่ 800 สูงสุด เห็นไหม ผมจะตั้งไว้ที่ 100 นะครับ ต้องกดแล้วเลื่อนนะครับ ตั้งไว้ที่ 100 ต่อมา ตัวนี้เป็นตัว timer นะ ผมจะ test ที่ speed ต่ำๆแล้วกัน ที่ 8 นะ ขึ้นชัตเตอร์แล้ว ขึ้น timer ปึ๊บ กดชัตเตอร์ ชัตเตอร์วิ่ง เอ้ย timer วิ่ง นี่นะ ต่อมา พวกระบบโฟกัสผมไม่ test ให้ดูนะครับ เพราะว่าล้างทำความสะอาดไปละ ใสแน่นอน แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวนับฟิล์ม ตัวนับฟิล์มตอนนี้อยู่ที่ 25 ขึ้นไปปุ๊บ 26 ละ 27 28 29 30 restart โดยการเปิดฝาหลังนะ เปิดฝาหลังละ กลับไปที่ 0 เหมือนเดิม ภายในล้างทำความสะอาดไปให้แล้ว แล้วก็ ตัวนี้เป็นเอาฟองน้ำออกเก่าออกนะครับ แล้วก็ใส่ใหม่ไปให้ ส่วนเลนส์ชิ้นท้ายเนี่ย มันจะมีคราบลาตายนะ เป็นคราบลาตายนะ เห็นไหม สะท้อนแสงจะเห็น ซึ่งตัวลามันเอาออกไปแล้วแหละ แต่คือมันทิ้งคราบลาตายไว้นะครับ ส่วนอื่นๆ โฟกัส smooth ดี อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ ตัวโหมด auto เนี่ย คือถ้าไม่มีถ่านเนี่ย มันจะใช้การไม่ได้นะครับลูกค้า แล้วถ่านมันเนี่ยก็หายากมากด้วย อันนี้ผมแปลงถ่านเอานะ จริงๆมันต้องใช้ถ่านเนี่ย ไซส์ขนาดเนี่ย 2 ก้อน ซึ่งอันนี้ผมแปลงเอา แปลงเพื่อ test ตัวหลังถ่านเนี่ย ล้างทำความสะอาดไปให้ละ ตอนแรกเนี่ยมันเต็มไปด้วยคราบออกไซด์นะครับ มีตรงไหนที่ต้อง test อีก ตรงนี้เป็นตัวกอฟิล์มนะครับ ถ้ายังไม่ได้กดเนี่ย เห็นไหมมันจะหมุนกอกลับไปไม่ได้ ถ้ากดแล้วปุ๊บ กอกลับได้ ตามปกตินะ โอเค ในส่วนอื่นๆก็ ไม่มีอะไรละ ตัวกล้องทำงานตามปกติ แล้วก็ทำงานเต็มระบบด้วยนะครับ ยังไงผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ